คือตอนแรกผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะไอ้ป่ากงกลางอ่ะไอ้แมงโกรฟอ่ะ คือผมก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่พอมาเห็นว่าแบบป่าพรุที่เป็นต้นเสม็ดไหม้เป็นแบบโอ้โหเป็นพันๆหมื่นๆไร่เนี่ย อันนั้นน่ะตกใจ คือต้องบอกว่ามันสวยแบบ แปลกๆพูดไม่ถูกอ่ะเหมือนแบบมันมีความเหงามันมีความเงียบอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ย แต่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเนี่ยมันเป็นผล ของไฟไหม้
ป่าพรุควนเคร็งก็มี7อำเภอแต่3จังหวัด
3จังหวัดเลยเหรอ
จังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชป่าพรุควนเคร็งใหญ่อันดับ2ของประเทศ
อันดับ2 ของประเทศ
ใหญ่อันดับสอง
ใช่
เลย
รองจากพรุโต๊ะแดง
คนที่นี่ก็ทำมาหากินจากป่าพรุกัน
จากป่าพรุครับ 80% ของคนที่นี่ครับ
พอตอนเช้าก็ลงในป่าพรุ ไปดักไซบ้าง ลอยกัดบ้างจมรันบ้างแบบนั้นเนี่ยจมรันเนี่ย
ปลาไหล
<laughs> ดักปลาเลย
อ๋อเขาเรียกว่าจมรันเหรอ
ที่กระบอก
เขาเรียกจมลัน
ใหญ่กว่านี้อีก
เป็นไอ้กระบอกแล้วที่เจาะรูตรงปลายใช่ไหมแล้วก็เอาอะไรนะเอาปลานิลไปเป็นเหยื่อข้างใน
ใช่ใช่นั่นแหละ นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คือนั่นเนี่ยอาชีพของคนป่าพรุ
ผมยังไม่เห็นตอนที่มันสมบูรณ์เลยเนี่ยเห็นแต่มันไหม้เนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยมีแต่ไหม้ตลอดทั้งทางเลย
ใช่ ตอนปีนี้ไม่เยอะเป็นดินป่าพรุนี่มันจะเป็นดินที่ทับถมของใบไม้นี่แหละ มันทับถมหลายปีมันก็กลายเป็นดินทีนี้ไปกินก็กินได้กินอยู่ข้างใต้นั่นแหละกินได้
แล้วมันก็ลามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
ไปเรื่อย
ถ้าไม่มีคนดับก็ 3-4 เดือนก็กินอยู่
ถ้าเกิดมันกินข้างใต้ก็ต้นไม้ล้มหมด
ไหม้ 3-4 เดือน
ถ้าไฟไหม้นี่เยอะผลกระทบกับเรามากก็หาผึ้งหาตัวต่ออะไรมดแดงอะไรแบบเนี้ย หากระจูดอะไรแบบเนี้ยไฟไหม้แล้วก็เรียบร้อยเลย ต้องไปหาอีกฝั่งหนึ่งนู่น
แล้วช่วงไฟไหม้แล้วพี่ต้องมาช่วย
ต้องช่วย
ดับไฟหรืออะไรไหมฮะ
ใช่
ช่วยครับ
ช่วยดับไฟเพราะพี่เป็นเครือข่ายเข้าระวังไฟป่าอยู่ด้วย
ของไฟป่าลาดตระเวนวันละ2 คน
แล้วป่ามันกี่ไร่อะนะ เป็นแสนเลยไหม
คือ มันมีของหน่วยงานด้วย
แสนกว่าไร่
ช่วยกัน
ลาดตระเวนช่วยกันดับไฟอย่างเงี้ยฮะ
ไฟไหม้ก็หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างหมด ต้องไปหายใจกับเพื่อนบ้าน <laughs> ไปหากินอีกฝั่ง
เอาพี่เบ้าจับไร
ได้บ้างมะ
ได้บ้างไม่มาจะได้
อันนี้จับอะไรพี่ในขอดูหน่อยสิ
มีปลาโจรปลาจนใจปลาโม่ครับ
แล้วคือยังไงมันต้องจับยังไงฮะ
มันก้าว
อ๋อใช้ไอ้ใส่ปลาดักใช่ไหมอ๋อนี่ไงแล้วมันมีปลาเยอะไหมฮะ
มีเยอะครับแต่ช่วงนี้มันน้ำไม่มาแต่ได้ที่น้ำอย่างเปรี้ยวเลยครับ
ก็เลยแปลว่า ปลาจะน้อยหน่อยปีนี้อันนี้คือมันเกี่ยวข้องกับ ที่ไฟไหม้โดยตรงเลยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือสายอะไรสายบัว เอาไปแกงส้มเหรอ
กับปลานี่นะครับ
อันนี้ได้ไหม
ได้
ตุ๊บ ก็คือลอกไอ้เปลือกมันออกถ้าลอกแล้วกินได้เลยป่ะ
กินได้เลยครับ
อืม
แล้ววันนี้ไปกินข้าวบ้านผมเลย
ได้ฮะให้ผมไปกินนะโอ้ยขอบคุณครับกำลังหิวอยู่พอดีเลย <laughs> มันมีอีกตัวนะเดี๋ยวไม่เป็นไร
ปล่อย
ไปเลย แล้วเครื่องแกงใส่อะไรบ้าง หลักก็คือพี่วินัยก็คือ หาปลาทำมาหากินจากที่ป่าพรุได้เลยใช่ไหม ร้อน ไม่เปรี้ยว อันนี้ก็คือปลาไหลใช่ไหม เหงื่อแตกเลย ร้อยจังหู้
ป่าพรุที่นี่มีความสำคัญมากเรื่องของการเก็บกักคาร์บอนพรุเนี่ยกว่ามันจะสะสมขึ้นมาได้สัก7เซนติเมตรเนี่ยใช้เวลา100ปีแล้วลองคิดดูว่าไอ้พรุที่บอกว่ามันหนา3เมตร4เมตรมันใช้เวลากี่พันกี่หมื่นปีแล้วที่มันสะสมขึ้นมา นั่นคือคาร์บอนที่เก็บไว้ทั้งหมดอยู่ในดินพรุ มหาศาลมากแต่ถ้ามันแล้วก็ตามถ้าน้ำมันแห้งไฟมันไหม้ คาร์บอนที่เคยเก็บอยู่ในดินพรุมันก็ถูกปล่อยไปสู่บรรยากาศทั้งหมด กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ก็ทำให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อน
นอกจากเรื่องของคาร์บอนแล้วนะครับเวลามีพายุเข้ามาเนี่ยป่าพรุเนี่ยจะเป็นกันชนอย่างดีสำหรับพายุนั่นเลย
แต่คราวนี้ป่าพรุที่ควนเคร็งเนี่ยคือมันจะต้องอยู่คู่กับสังคมที่นี่ใช่ไหมซึ่งมันต่างจากป่าพรุที่ป่าพรุโต้แดง
ผมคิดว่าเป็นเพราะมันอยู่กับคน ป่ามันอยู่กับคนคนมันอยู่กับป่า
ขาดกันไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ขาดกันไม่ได้เลยไม่ได้เลยแต่ว่าเราก็ต้องช่วยกันฟื้นฟูป่าขึ้นมาให้มันสมบูรณ์ขึ้น ป่าพรุควนเคร็งเป็นป่าเสม็ดอย่างเดียวเราอยากจะเสริมความหลากหลายเข้าไปเหมือนที่เราไปดูเมื่อเช้าซึ่งเป็นป่าที่มีต้นไทรบ้างต้นกระทุ่มบ้าง
อันนั้นคือป่าสมบูรณ์เพราะมันสมบูรณ์ด้วยการที่มันมีหลากหลายพันธุ์ต้นไม้
ป่าสมบูรณ์ของ หลากหลายชนิดถ้าเรามีแต่เสม็ดก็จะมีสิ่งที่ต้องการไม้เสม็ดอย่างเดียวเข้ามาแต่ถ้าเรามีไม้แคบ้างต้นไอเบาบ้างจิกนาบ้างหลายๆชิ้นมันก็มีสัตว์หลายๆชนิดที่เขาต้องการพืชไม่เหมือนกันมันก็เข้ามา
อ๋อก็คือระบบนิเวศมันก็จะหลากหลายขึ้น
เหมือนกันสร้างความหลากหลาย ใช่เลยมันจะหลากหลายมากขึ้น
ธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่มันมีผลต่อชีวิตเราทุกคน ไม่ใช่แค่เพราะว่าคุณมองมันไม่เห็นคุณสัมผัสมันไม่ได้ เพราะสิ่งรอบตัวคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีผลต่อชีวิตของคุณพอได้ออกมาตรงนี้เราได้เห็นว่าแบบธรรมชาติมันสำคัญแค่ไหน และไม่ได้แค่สำคัญต่อสังคมโดยรวมแต่ว่าสำคัญต่อสังคมที่ต้องอาศัยมันอยู่จริงๆคือวิธีที่ผมรู้สึกว่ามันให้ เราเข้าใจประเด็นตรงนี้ได้ชัดที่สุดก็คือการได้เจอผู้คน ได้คุยกับพี่เชษฐ์ได้ คุยกับพี่แซมได้ไปกินข้าวที่บ้านพี่วินัยอะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นกับตาแล้วก็ได้เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆว่าแบบการที่เขาต้องอยู่ร่วมกับป่าพรุมันเป็นยังไงฮะ
อันนี้นอกจากถ้าจะปลูกต้นไม้โดยใช้ก้าเนี่ยเขาก็ใช้เมล็ดไม้เนี่ยหุ้มอยู่ข้างในแล้วดินเหนียวหุ้มแล้ววิธีการที่ง่ายคือโยนไปตามจุดต่างๆ
เราคงต้องขอบคุณ คนในพื้นที่ซะมากกว่าที่ทำให้เราได้ตระหนักถึงความสำคัญของป่าพรุ แล้วก็ความสำคัญของธรรมชาติ